สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามในเรื่องของไฟฟ้ากันค่ะ ไฟฟ้านะคะเด็กๆ เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่สามารถทำงานได้ และมีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าสามารถนำมาใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิต และใช้ประโยชน์จากกระแสไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยต่อสายไฟระหว่างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ภายในบ้าน อุปกรณ์ของสำนักงาน ตลอดจนเครื่องมือเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม ล้วนแต่ต้องการอาศัยพลังงานจากไฟฟ้าทั้งสิ้นค่ะ พลังงานไฟฟ้านะคะเด็กๆเราแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะหนึ่งก็คือไฟฟ้าสถิตนะคะ แล้วก็สองก็คือไฟฟ้ากระแสนะคะ ไฟฟ้าสถิตนะคะเด็กๆเกิดจากการนำวัตถุสองชนิดขึ้นไปนำมาขัดสีหรือว่าถูกันนะคะ จะทำให้ประจุไฟฟ้าที่อยู่ในวัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ และวัตถุนั้นสามารถแสดงอำนาจไฟฟ้าออกมาได้นั่นเองนะคะ หรือจะพูดง่ายๆนะคะเด็กๆไฟฟ้าสถิตนะคะ เป็นไฟฟ้าที่เก็บประจุอยู่ภายในวัตถุต่างๆ เกิดจากการเสียดสีกันไปมาระหว่างวัตถุสองชนิดขึ้นไปนะคะ อย่างเช่นนะคะเด็กๆการถูผ้าขนสัตว์โดยแท่งอำพันนะคะ ซึ่งจะทำให้แท่งอำพันถ่ายอิเล็กตรอนนะคะ ไปที่ผ้าขนสัตว์แล้วแท่งอำพันนั้นจึงมีประจุเป็นลบ ส่วนผ้าขนสัตว์นั้นมีประจุเป็นบวกนั่นเองนะคะ หรือจะพูดให้ใกล้ตัวกว่านี้นะคะ เด็กๆในเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราใส่เสื้อเดินไปเดินมานะคะ เด็กๆแขนเรานั้นจะเกิดการเสียดสีกับเสื้อใช่ไหมคะ ซึ่งการเสียดสีกันนะคะ เด็กๆระหว่างแขนกับเสื้อนะคะ จะทำให้ประจุไฟฟ้าเกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบนะคะ ร่างกายของมนุษย์เรานะคะ เด็กๆจะสะสมประจุจากการเสียดสี เมื่อประจุมากพอนะคะ มือของเราก็จะไปสัมผัสกับวัตถุนะคะ จะเกิดการถ่ายเทออกไปทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นที่บริเวณมือของเรานั่นเองนะคะ ส่วนไฟฟ้าประเภทที่สอง หรือว่าพลังงานไฟฟ้าประเภทที่สองนะคะ เด็กๆก็คือไฟฟ้ากระแสนะคะ ไฟฟ้ากระแสนั้นเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าไหลผ่านตัวนำไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ไฟฟ้ากระแสนะคะ เด็กๆเราแบ่งออกเป็นสองชนิด ก็คือไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองนะคะ ไฟฟ้ากระแสตรงนะคะเด็กๆเป็นกระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไปทางเดียวตลอดเวลานะคะ ก็คือจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบนะคะ ตัวอย่างของไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ เด็กๆอย่างเช่น แบตเตอรี่ถ่านไฟฉายหรือว่าเซลล์สุริยะนั่นเองนะคะ ส่วนไฟฟ้ากระแสชนิดที่สองนะคะ เด็กๆก็คือไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ เด็กๆเป็นไฟฟ้ากระแสที่มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไหลกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็วนะคะ เกิดขึ้นอย่างตลอดเวลาระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบนะคะ เป็นกระแสไฟฟ้านะคะที่เราใช้ตามอาคารบ้านเรือนนะคะ เป็นไฟฟ้าที่เกิดจากการหมุน ของไดนาโมนะคะ กระแสสลับจากเครื่องจักรหรือว่าพลังงานอื่นๆนะคะ อย่างเช่นพวกพลังงานน้ำจากเขื่อนหรือว่าพลังงานลมนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะเด็กๆของพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ ไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะเด็กๆเกิดจากการนำวัตถุสองชนิดมาขัดสีกันหรือถูกันทำให้ประจุไฟฟ้าที่อยู่ในวัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่และวัตถุนั้นสามารถแสดงอำนาจไฟฟ้าออกมาได้นั่นเองใช่ไหมคะหรือพูดง่ายๆนะคะเด็กๆไฟฟ้าสถิตเป็นกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากการเสียดสีกันของวัตถุสองชนิดใช่ไหมลูกอย่างเช่นนะคะเรานำแท่งแก้วนะคะมาขัดถูกับผ้าไหมใช่ไหมคะจะมีผลทำให้อิเล็กตรอนนะคะเกิดการย้ายที่นะคะแท่งแก้วนั้นก็จะมีอำนาจไฟฟ้าที่สามารถดึงดูดวัตถุที่มีน้ำหนักเบาๆได้อย่างเช่นพวกกระดาษต่างๆนั่นเองใช่ไหมคะหรือไฟฟ้าสถิตนะคะเด็กๆเกิดจากธรรมชาตินะคะไฟฟ้าสถิตที่เกิดจากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นพวกฟ้าแลบฟ้าร้องหรือว่าฟ้าผ่านั่นเองนะคะเดี๋ยวคราวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปรู้จักไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ ไฟฟ้าสถิตที่เกิดจากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นฟ้าแลบฟ้าร้องหรือว่าฟ้าผ่านะคะฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะเด็กๆเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุอิเล็กตรอนภายในก้อนเมฆนะคะหรือเกิดขึ้นระหว่างก้อนเมฆกับก้อนเมฆด้วยกันหรือเกิดขึ้นระหว่างก้อนเมฆกับพื้นดินนะคะซึ่งเกิดเกิดจากการเคลื่อนที่ขึ้นลงของกระแสอากาศภายในเมฆคิวมูโลนิมบัสนะคะจะทำให้เกิดความต่างศักย์ไฟฟ้าภายในบริเวณของก้อนเมฆและพื้นดินด้านล่างนะคะเมื่อความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างตำแหน่งทั้งสองที่มีค่าระดับหนึ่งจะก่อให้เกิดสนามไฟฟ้าขนาดใหญ่นะคะโดยจะมีประจุบวกอยู่ทางด้านบนของก้อนเมฆและประจุลบอยู่ทางตอนล่างของก้อนเมฆนะคะพื้นดินบางแห่งนะคะเด็กๆมีประจุบวกพื้นดินบางแห่งมีประจุลบนะคะซึ่งจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าต่างๆได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวคราวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับปรากฏการณ์ฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ ปรากฏการณ์ฟ้าแลบนะคะเด็กๆเมื่อประจุลบบริเวณฐานก้อนเมฆถูกเหนี่ยวนำเข้าหาประจุบวกที่อยู่ด้านบนของก้อนเมฆนะคะจะทำให้เกิดแสงสว่างภายในก้อนเมฆซึ่งประจุไฟฟ้าลบบริเวณฐานก้อนเมฆก้อนหนึ่งนั้นจะถูกเหนี่ยวนำเข้าหาประจุบวกของก้อนเมฆอีกก้อนหนึ่งนะคะทำให้เรามองเห็นสายฟ้าวิ่งข้ามก้อนเมฆไปอีกก้อนหรือที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์ฟ้าแลบนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆเป็นปรากฏการณ์ฟ้าผ่าและฟ้าร้องนั่นเองนะคะเมื่อประจุลบบริเวณฐานก้อนเมฆถูกเหนี่ยวนำเข้าหาประจุบวกที่อยู่บริเวณพื้นดินนะคะจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าจากก้อนเมฆสามารถพุ่งลงสู่พื้นดินได้หรือที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์ฟ้าผ่านั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดในทางกลับกันนะคะเด็กๆประจุลบที่อยู่บริเวณพื้นดินถูกเหนี่ยวนำเข้าหาประจุบวกที่อยู่ในก้อนเมฆนะคะมองเห็นเป็นฟ้าแลบจากพื้นดินขึ้นสู่ท้องฟ้านั่นเองนะคะเมื่อเอ่อเมื่อเกิดฟ้าแลบหรือว่าฟ้าผ่านะคะเด็กๆการเคลื่อนที่ของ กระแสไฟฟ้าในอากาศทำให้อากาศในบริเวณนั้นมีอุณหภูมิสูงอย่างมากจนสามารถขยายตัวได้อย่างฉับพลันส่งผลให้เกิดช็อคเวฟส่งเสียงดังออกมาหรือที่เราเรียกว่าฟ้าร้องนั่นเองนะคะฟ้าแลบและฟ้าร้องนะคะเด็กๆจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันแต่เรามองเห็นฟ้าแลบก่อนได้ยินเสียงฟ้าร้องใช่ไหมคะเนื่องจากว่าแสงนั้นมีความเร็วมากกว่าเสียงนะคะซึ่งแสงจะมีอัตราเร็วประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะนี่ก็คือปรากฏการณ์ฟ้าผ่าและฟ้าร้องนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปนะคะเด็กๆเป็นไฟฟ้ากระแสนะคะไฟฟ้ากระแสนั้นเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำนะคะจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองใช่ไหมคะไฟฟ้ากระแสนะคะเด็กๆเราแบ่งออกเป็นสองชนิดใช่ไหมคะก็คือไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับนะคะเดี๋ยวคราวนี้นะคะเด็กๆเราจะไปรู้จักกับไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับกันค่ะ ไฟฟ้ากระแสตรงนะคะเด็กๆเป็นกระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไปทางเดียวตลอดเวลาก็คือจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบนะคะแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนั้นจะมีต้นกำเนิดมาจากเซลล์ไฟฟ้านะคะอย่างเช่นพวกเซลล์สุริยะถ่านไฟฉายหรือว่าแบตเตอรี่รถยนต์นั่นเองค่ะ เซลล์ไฟฟ้านะคะเด็กๆก็คือต้นกำเนิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่ใช้ปฏิกิริยาทางเคมีนะคะซึ่งเราแบ่งตามลักษณะการใช้งานแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะก็คือเซลล์ปฐมภูมิและเซลล์ทุติยภูมินั่นเองนะคะเซลล์ปฐมภูมินะคะเด็กๆก็คือเซลล์ไฟฟ้าที่นำมาใช้งานจนหมดสภาพแล้วเราไม่สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้อีกนะคะอย่างเช่นถ่านไฟฉายนั่นเองนะคะส่วนเซลล์ทุติยภูมินะคะเด็กๆแบตเตอรี่สะสมก็คือเซลล์ไฟฟ้าที่นำมาใช้งานแล้วสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้อีกนะคะโดยการเติมประจุเข้าที่เซลล์ไฟฟ้าอย่างเช่นแบตเตอรี่รถยนต์นั่นเองค่ะ ไฟฟ้ากระแสสลับนะคะเด็กๆเป็นกระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไหลกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็วตลอดเวลาระหว่างขั้วบวกและขั้วลบนั่นเองนะคะเป็นกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ตามอาคารบ้านเรือนหรือว่าไฟฟ้าที่เกิดจากการหมุนของไดนาโมนะคะอย่างเช่นพวกพลังงานน้ำจากเขื่อนหรือว่าพลังงานลมนั่นเองนะคะส่วนกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ตามอาคารบ้านเรือนนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องรับวิทยุโทรทัศน์พัดลมแอร์หรือว่าตู้เย็นนั่นเองค่ะ อ่ะคราวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรานะคะมาเปรียบเทียบประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสตรงและประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสสลับกันนะคะประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสตรงนะคะเด็กๆก็คือใช้ในการชุบโลหะต่างๆใช่ไหมคะใช้ในการทดสอบทางเคมีนะคะใช้เชื่อมโลหะแล้วก็ตัดแผ่นเหล็กชนิดต่างๆนะคะทำให้เหล็กนั้นมีอำนาจแม่เหล็กนะคะใช้ในการประจุกระแสไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่นะคะหรือว่าใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะใช้เป็นไฟฟ้าเดินทางอย่างเช่นไฟฉายนั่นเองนะคะส่วนประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสสลับนะคะเด็กๆใช้ กับระบบวงจรการให้แสงสว่างหรือว่าใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการกำลังมากๆนั่นเองนะคะใช้กับเครื่องเชื่อมใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เกือบทุกชนิดนะคะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ผลิตได้ง่ายนั่นเองนะคะนี่ก็คือเรื่องของไฟฟ้านะคะเด็กๆคราวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้พร้อมกันนะคะในเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะคะเด็กๆพลังงานไฟฟ้าแบ่งออกเป็นสองประเภทใช่ไหมคะก็คือไฟฟ้าสถิตและไฟฟ้ากระแสนะคะไฟฟ้าสถิตเกิดจากการนำวัตถุสองชนิดมาผ่านการขัดสีและถูกันทำให้ประจุไฟฟ้าที่อยู่ในวัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่และวัตถุนั้นก็สามารถแสดงอำนาจไฟฟ้าออกมาได้นั่นเองใช่ไหมคะส่วนไฟฟ้ากระแสนะคะเด็กๆเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าไหลผ่านตัวนำไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะซึ่งไฟฟ้ากระแสแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะก็คือไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับนะคะอย่างไฟฟ้ากระแสตรงนะคะเด็กๆเป็นกระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไปทางเดียวตลอดเวลาก็คือไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบใช่ไหมคะแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนั้นจะมีต้นกำเนิดมาจากเซลล์ไฟฟ้าอย่างเช่นพวกเซลล์สุริยะฐานไฟฉายหรือว่าแบตเตอรี่รถยนต์นะคะส่วนไฟฟ้ากระแสสลับนะคะเด็กๆเป็นกระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไหลกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็วระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบนั่นเองนะคะเป็นกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ตามอาคารบ้านเรือนต่างๆใช่ไหมคะนี่ก็คือเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะคะเด็กๆในวันนี้นะคะคุณครูติ๊กไม่มีการบ้านให้ทำนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเรียนกันใหม่ในวันหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ